เมื่อไหร่เราถึงจะพร้อมเป็นนักเทรดมืออาชีพ ตอนที่ หนึ่ง คุณไปเรียนที่ไหนก็ได้หลักการอะไรก็ได้ ขอให้หลักการนั้นสามารถทำกำไรได้ในพอร์ต demo คุณต้องเทรดพอร์ต demo สาม เดือนที่ติดลบไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ติดลบไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ พอคุณได้กำไรจากการเทรด demo แล้ว คุณก็มาเทรดพอร์ตเซนครับทำไมต้องเทรดพอร์ตเซนครับ เพราะว่าพอร์ต demo เนี่ยมันแทบจะมีความรู้สึกเลย แตกเปิดใหม่ แต่พอร์ตเซนเนี่ยมันเริ่มมีความรู้สึกแล้ว คุณเปิด สิบ ดอลลาร์ สิบ ดอลลาร์คือ พัน เซน พัน เซนคือทศนิยม พัน นะครับอย่างนั้นเราเทรด พัน เซนเนี่ยนะฮะ ถ้าเราเสียมันก็แค่เสีย สามร้อย บาท แต่พอคุณเทรดพอร์ตเซนนะครับ ต้องเทรด สาม เดือนได้กำไรนะครับ เกินกว่า สิบเปอร์เซ็นต์แล้วติดลบไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ให้ได้รักษาสมดุลให้ได้นะครับ พอรักษาได้แล้วจะเข้า step ที่ สาม เข้ามาเทรดพอร์ตจริงครับ เมื่อคุณเทรดพอร์ตจริง คุณเริ่มเจอภาวะความรู้สึกนะครับ เจอภาวะ emotional นะครับ ความอยากปิดกำไรนะครับ เร็วเกินไป ความอยากทนให้กำไรกลับมา เพราะเรารู้สึกว่ามันคือเงิน มันคือเงินเรานะครับ เราเสียดาย เราเกิดความรู้สึกเสียดายเกิดขึ้น เกือบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่ต้องสูญเสียเงินในตลาด เพราะรู้สึกเสียดาย ทนติดลบได้ แต่ทนกำไรไม่ได้นะครับ อย่างนั้นถ้าคุณมาถึงขั้นที่ สาม คุณต้องนะฮะ ถ้าคุณติดลบเกิน สิบเปอร์เซ็นต์คุณต้องหยุดเทรดพอร์ตจริง และกลับไปเทรดพอร์ต demo อีกครั้งหนึ่งพอคุณกลับไปเทรดพอร์ต demo คุณก็กลับมาเทรดพอร์ตเซนนะครับ และก็รักษาระดับจิตใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อคุณรักษาระดับจิตใจได้ คุณเป็นนักธุรกิจแล้ว คุณเป็นนักเทรดแล้ว เพราะคุณไม่เอาอารมณ์เข้าไปอยู่ในการเทรด พอถึงตอนนั้นคุณรักษาความเสี่ยงได้ติดลบไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ หมายความว่าคุณรู้แล้วว่าทุกๆ เดือนคุณจะทำกำไรได้ สิบเปอร์เซ็นต์โดยติดลบไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตอนนั้นแหละอาชีพการเทรดจะสามารถเลี้ยงคุณได้ สิ่งเดียวที่จะเตือนไว้นะครับ ฝึกฝน test นะครับ backtest ดูย้อนหลังตีศึกษาให้เยอะๆนะครับ เพราะการเทรดจริงเมื่อคุณเสียแล้วเสียเลยขอคืนไม่ได้นะครับ จงระวังและศึกษาให้รอบคอบก่อนตัดสินใจเข้าเทรดนะครับ โชคดีในการเทรดครับทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนได้กำไรปังๆรวยๆนะครับ